สวัสดีครับ วันนี้ผมพาผู้ชมมารู้จักสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นสมุนไพรที่คนสมัยก่อนใช้กันเยอะนะครับ มาชมกันใกล้ๆเลยครับ มันคือเจตพังคีหรือพังคีนะครับ ลักษณะใบเรียวแหลม เป็นแบบนี้นะครับ มีขนเล็กน้อย นี่ครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นวัชพืชนะครับ แท้ที่จริงเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่คนโบราณใช้กันเยอะครับ ใช้รักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือกรณีที่เด็กเป็นซางตาลขโมยผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยเขาก็จะใช้รากของพังคีเนี่ยแหละครับ ไปดูแลรักษาเด็กๆนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยครับ การใช้ประโยชน์ใช้หัวของพังคีนะครับ เอาไปต้มน้ำเป็นชาหรือถ้าเป็นเด็กๆสมัยก่อนเนาะสมัยเด็กๆเนี่ยพ่อเล่าให้ผมฟังว่า พ่อแม่ก็จะขุดรากของพังคีเนี่ย ไปคนคนคนกับข้าวต้มหรือโจ๊กครับแล้วก็ให้ลูกกินเพื่อ แก้โรคผอมแห้งแรงน้อยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับเดี๋ยวผมขุดให้ดูนะ ว่าส่วนไหนที่คนสมัยก่อนเอาไปใช้ประโยชน์กันครับ เอาต้นนี้ก็แล้วกันนะครับอยู่ห่างๆเขาหน่อยครับ เขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการแตกรากนะ รากเขาจะเดินไปไกลเลย คนสมัยก่อนเวลาจะเอาไปใช้ประโยชน์ก็ขุดนะครับขุดเพื่อเอาราก ไปปรุงเป็นยาสมุนไพรเอาไปต้มเป็นชาหรือเอาไปผสมกับอาหารนะครับโดยเฉพาะข้าวต้มหรือโจ๊กเนี่ยให้เด็กๆได้กินครับ คนเฒ่าคนแก่เป็นภูมิปัญญานะครับ ภูมิปัญญาสืบทอดกันมา ก็ถ่ายทอดต่อนะครับ เดี๋ยวจะหลงจะลืมกันไป เพราะเดี๋ยวนี้เข้าใจว่าเป็นวัชพืชก็ไปกำจัดทิ้งหมดนะครับใช้ยาฉีดฆ่าซึ่งผมว่า มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกวิธีนะครับเราก็ต้องอนุรักษ์ภูมิปัญญาคนสมัยก่อนไว้ครับ แล้วที่สำคัญมันเป็นสมุนไพรที่เดี๋ยวนี้นิยมกันแล้วนะครับ รักษาด้วยสมุนไพรเป็นหลักครับเพราะว่ายาแผนปัจจุบันเนี่ย ผลกระทบก็เยอะนะครับ โรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยก็ยังเลือกใช้สมุนไพรเลยครับเดี๋ยวนี้ อ่าเจอแล้วครับ รากมันจะแตกไปเรื่อยๆครับแตกไปเยอะเลยครับ ผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ค้นหาดูได้ใน Google นะ มันจะขึ้นที่ Lazada Shopee เลยนะครับ เว็บไซต์ต่างๆก็จะมีขาย เป็นรากตากแห้งแล้วนะครับราคาก็ค่อนข้างสูงนี่ดูครับ ผมเสียดายมากเลย ผมไม่กล้าขุดขึ้นมาเยอะครับรากเขาใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ขายกันขีดหนึ่งก็ ขีดหนึ่งก็คือราคาประมาณร้อยสองร้อยบาทเลยนะครับนี่ครับ รากใหญ่จริงๆครับนี่ครับ นี่ต้นเดียวเองนะครับแล้วข้างๆที่ผมให้ผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี่ครับ นู่นด้านนู้นครับ เป็นกอเลยครับเป็นกอ ผมจะขุดให้ชมแค่นี้นะเสร็จแล้วผมจะเอาดินกลบไว้เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ครับ นี่รากหัวเขาใหญ่จริงๆครับ เท่านิ้วโป้งเลย ขีดหนึ่งก็นิดเดียวเองนะขีดหนึ่งก็สองร้อยบาทเลย ถือว่าแพงนะครับ เป็นสมุนไพรที่ หลายๆท่านอาจจะ เข้าใจผิดว่ามันเป็นวัชพืชครับ ก็ดูไว้นะครับชมไว้ครับเผื่อไปเจอในสวนในไร่ของตัวเองก็อนุรักษ์ไว้นะครับเอาไว้ใช้ประโยชน์รวมถึงลองเอาไปชงชาหรือเอาไปชงน้ำดื่มก็ได้นะครับช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ครับ ท่านใดเป็นกรดไหลย้อนก็ลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคนเฒ่าคนแก่พาทำมาเราก็สืบทอดต่อนะครับภูมิปัญญาดีๆครับแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับ เสร็จแล้วเขาจะมีดอกมีดอกติด ติดลูกนะครับเป็นเมล็ดครับติดผลนั่นเองครับเป็นเมล็ดมันร่วงแล้วมันก็งอกส่วนรากของเขาเนี่ยมันก็จะ หาอาหารไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแตกเป็นต้นใหม่ ในสวนของผมเนี่ย ก็มีกระจัดกระจายไปทั่วนะครับ มีเยอะครับ แต่ก็อนุรักษ์ไว้ เจ็บป่วยก็ ลองมามา มาขุดเอารากไปเพื่อปรุงเป็นยานะครับ ใช้ง่ายๆครับ แต่ถ้าจะเก็บรักษาไว้นานๆก็เอาไปตากให้แห้งนะครับ ไม่ควรเก็บไว้นานเพราะว่าอาจจะเป็นเชื้อราครับมีกระจัดกระจายไปทั่วสวนนะครับ สวนเพชรนานากอตลีครับ นี่ครับ เจตพังคีครับ หรือพังคีนั่นเองครับ แบบนี้รากจะเยอะเลยครับ รากเขาจะมีกลิ่นหอมครับมีกลิ่นหอมคล้ายยาดมเนาะเป็นยาสมุนไพร ที่เขาปรุงปรุงเสร็จกลิ่นมันจะหอมมากเลยครับถ้าเราไปชงเป็นชาเนี่ยก็จะ มีรสชาติหอมนะครับหอมกว่าชาอีกครับแต่เป็นสมุนไพรเนาะ ในเรื่องของการบำรุงระบบทางเดินอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับใช้ดีมากๆผู้ชมลองดูในสวนของตัวเองดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาผู้ชมมาดูสมุนไพรพื้นบ้านเพียงเท่านี้นะครับฝากผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ